ถือเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้เข้าร่วมงานนะคะสำหรับงาน Ageing Thailand สองพันยี่สิบห้า มหกรรมสุขภาพเทคโนโลยีนะคะและไลฟ์สไตล์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของทุกเจเนอเรชันงานเดียวนะคะที่รวบรวมเอาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ที่เป็นทางเลือกนะคะสำหรับการช่วยให้ผู้สูงวัยมีความสะดวกในการใช้ชีวิต รวมไปถึงครอบครัวนะคะที่ต้องดูแลผู้สูงวัยอีกทั้งยังเป็นการช่วยเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อการรองรับของสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยที่จัดโดยบริษัท เอส เค เอส Market จำกัดนะคะบริษัทผู้เชี่ยวชาญการจัดงานแสดงสินค้าสำหรับเจรจาธุรกิจระดับนานาชาติ โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะยังได้นักแสดงสาวสวยอย่างสาว ขวัญ อุษามณี ที่ขอควงแขนคุณแม่แอลนะคะมาร่วมชมนวัตกรรมเทคโนโลยีสุดล้ำไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์สุดล้ำ นวัตกรรมเพื่อการฟื้นฟูสุขภาพและการดูแลผู้สูงวัยรวมทั้งกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรู้นะคะทั้งการสัมมนาจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆรวมถึงการเวิร์กช็อปสุดสร้างสรรค์นะคะภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันของเราค่ะ วันผู้สูงอายุ
คุณแม่ทุกคนนะคะ เราก็เหมือนทุกครอบครัวเราให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นในบ้าน แล้วก็ไม่มีสิ่งสำรอง พ่อแม่เรามีคนเดียว
ไม่มีสแปร์
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเอ่ออะไรที่เราจะต้องรักษาไว้ให้อยู่นานที่สุด
ไม่มีสแปร์
การที่เรามางาน Anti Aging นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะแบบเหมือนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็มีนวัตกรรม innovation ใหม่ๆ ในการที่เราจะทำให้แบบคุณแม่หรือว่าคุณพ่อเราอย่างเงี้ยค่ะ maintain ในการใช้ชีวิต
พ่อไม่ได้ละ ไม่ทัน
ไม่หมายหมายถึงว่าครอบครัวชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เราก็พยายามจะแบบเหมือนให้คุณแม่ใช้ชีวิตที่แบบเหมือนถูกสุขลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกายกินวิตามิน
ให้ปลอดภัย
ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขวัญพอเรามางานแบบเนี้ยเราได้เห็นอะไรมากขึ้น ได้เห็นเครื่องในการที่จะทำให้คุณแม่เราอย่างเงี้ยค่ะ แบบแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้เองด้วย เราก็จะพยายามดูแลคุณแม่ แต่ว่าคุณแม่ก็จะต้องมีชีวิตที่ใช้ชีวิตได้เอง ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามทำตัวให้แข็งแรง จะได้ไม่เป็นปัญหากับลูกหลาน ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพเงี้ยค่ะ แต่ดีมีประโยชน์อันเนี้ย มันมีอุปกรณ์อะไรแต่อะไรเยอะแยะ ดูแลสุขภาพเงี้ย แบ่งเบา นะ
อย่างอย่างเมื่อกี้ผมก็จะเห็นเครื่องอย่างเงี้ยค่ะในการที่แบบว่า
เออ
walker แต่ว่าเป็นเครื่อง walker ที่สามารถแบบว่าเหมือน
เออ
setting ตัวร่างกายของเราอย่างเงี้ยค่ะเรื่องหลังสะโพกเอ
อืมบาไหล่
อเส้นเส้นเส้นกระดูกข้างหลังอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างพอเวลาเราอายุสูงขึ้นกระดูกข้างหลังสันหลังเราก็จะโค้งลงเขาก็จะ
อะไรเงี้ย อื ม อืม
reset ทำให้ร่างกายของเราอะค่ะกลับมาเป็นเหมือน status เหมือนเดิม อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างสมัยก่อนไม่มีในเรื่องตรงนี้แต่ว่าสมัยนี้ด้วยยุคหรือว่าวิวัฒนาการ innovation ใหม่ๆเขาก็จะสามารถทำให้เราใช้ชีวิตที่ได้อายุยืนขึ้นแล้วก็โดยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้นมันจะมันจะมีตัวนวดซึ่งคลายเกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาทข้างหลังแล้วก็จะช่วยในเรื่องกล้ามเนื้อเพราะว่าถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อของเรามันตึงมากๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเกิดผังผืดในอนาคตพอผังผืดตึงขึ้นเสร็จเขาก็จะเกี่ยวกับกระดูกสันหลังมันก็จะเป็นเอ่อเหตุผลความเชื่อมโยง
เนี่ย อ่า ไม่ต้องไปทำกายภาพ
ใช่ค่ะอย่างอย่างพอเราอายุเยอะขึ้นคุณแม่อายุเยอะขึ้นเขาก็เขินอะไรแม่
ไม่ได้เหมือนคิดคิดในใจอยู่ห่วงอะไรมาก
ไม่ ไม่ต้องเขินนี่ลูกเราก็ เราก็จะเหมือนกับอยากให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็เหลือคุณแม่แค่คนเดียวอย่างเงี้ยคุณแล้วก็พอคนผู้สูงอายุพออายุเริ่มเยอะเขาก็จะแบบว่ามีในเรื่องของโควต้าแต่ละโรคตามมาเรื่อยๆซึ่งซึ่งโรคประจำตัวของผู้สูงอายุก็จะคล้ายๆกันหมดแต่ทีนี้เราก็จะต้องหาวิธีการที่ว่าเราจะทำยังไงให้โรคประจำตัวของเราอยู่กับตัวเราได้ maintain โดยที่อาการของเขาจะไม่ไม่ทะลุหรือว่ารุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเก้าอี้เพราะว่าแม่
มีเก้าอี้ อ่าชอบนวดอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ผ่อนคลาย
สนใจ
อ่า
ให้ลูกสาว วันนี้เลยไหมแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกับเจ้าของงานดู
ปิดดีลปิดดีล
พี่ดิวเหรอ
เดี๋ยวลูกสาวไปปิดดีลให้
เออ
ก็อยากจะเอ่อเชิญชวนทุกคนนะคะคนไหนที่เอ่อเราต้องการจะดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุที่บ้านนะคะคือ channel ในการที่เราจะหาสินค้าอย่างอื่นนะมันก็มีเยอะแต่ขวัญเชื่อว่างาน Ageing Thailand นะคะเรามาที่นี่ถึงวันนี้นะคะถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้เราจะสามารถดูครบแล้วก็ test แล้วก็สามารถ เอ่อเลือกสิ่งที่ตรงกับตัวเราหรือว่าตรงกับคนที่เราต้องการที่จะดูแลได้มากที่สุดก็อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงมาจับ
อืม
test มาจับสัมผัสได้ค่ะที่งาน Ageing Thailand นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะ